ไปเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะมาสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้ไอเทมกันค่ะ ไปที่ 0 เริ่มนะคะ แล้วก็ไปที่ 2 ข้อมูลผู้ขายเจ้าหนี้ แล้วก็ไปที่ 1 ค่ะ ข้อมูลทั่วไป เราก็จะมาใส่รหัสนะคะ ใส่เป็น 200100 ค่ะ อันนี้เป็นรหัสของเจ้าหนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อค่ะ เสร็จนะคะ แล้วก็ก๊อปที่อยู่มาใส่เลยค่ะ ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ใส่เบอร์โทร ใส่แฟกซ์ แล้วก็ใส่อีเมลค่ะ แล้วเราก็ไปที่เก็บข้อมูลค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ยอดยกมาของเจ้าหนี้นะคะ ไปที่ 0 เริ่ม แล้วก็ไปที่บันทึกยอดยกมาค่ะ แล้วก็บันทึก ยอดยกมาไปที่ 4 นะคะ บันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนวันที่นะคะ แล้วก็ใบแจ้งนะคะ แล้วก็รหัสเจ้าหนี้นะคะ ส่วนอัตราแวตนะคะ เราก็จะใส่เป็น 0%ค่ะ ยอดยกมานะคะ 8,000 ค่ะ แล้วก็เก็บข้อมูลได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาสร้างลูกหนี้กันค่ะ ไปที่ 0 เริ่ม แล้วก็ไปที่ ข้อมูลลูกค้าลูกหนี้นะคะ แล้วก็ 1 ข้อมูลทั่วไปค่ะ แล้วก็ใส่รหัสนะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรค่ะ แล้วก็ไปที่เก็บข้อมูลค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะไปใส่ข้อมูลเพิ่มเติมของลูกหนี้นะคะ ไปที่0เริ่มแล้วก็ 3 ข้อมูลลูกค้าลูกหนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ 2 ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ใส่รหัสนะคะ วงเงินการค้านะคะ เราจะลบออก ต่อไปใส่จำนวนวันเครดิตนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ตรงนี้นะคะเราส่วนลดนะคะ เราจะใช้เป็น 3.5 ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ กดไปที่เก็บข้อมูลค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ยอดยกมาของลูกหนี้ค่ะ ไปที่เริ่มแล้วก็ไปที่ S บันทึกยอดยกมานะคะ ไปที่ 1 บันทึกยอดยกมาลูกหนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่นะคะ แล้วก็ใส่เลขบิลค่ะ รหัสลูกหนี้ อัตราแวตนะคะ จะเป็น 0 ค่ะ เราจะมาใส่ยอดรวมกันนะคะ แล้วก็กดไปที่เก็บข้อมูลได้เลยนะคะ นะคะ เราก็จะมาสร้างไอเทมกันค่ะ ไปที่ 0 เริ่ม ไปที่ 6 นะคะ ข้อมูลสินค้าค่ะ ไปที่ 1 ข้อมูลทั่วไปค่ะ ใส่เลขนะคะ ใส่รหัสสินค้า ใส่ชื่อค่ะ ลักษณะน้ำนะคะ เราจะใช้เป็นตัวค่ะ ราคาขายอัตรามาตรฐานนะคะ เราจะใช้ ราคามาตรฐานก็คือ 350 นะคะ ส่วนราคาต้นทุนมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ 20 ค่ะ ก็เก็บข้อมูลได้เลยนะคะ เราก็จะสร้างแบบนี้ไปทุกตัวนะคะ แบบนี้ไป